สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่จินนี่อีกเช่นเคยนะคะ ที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ สะดวกแวะเข้ามาหาพี่จินนี่เข้ามาได้เลยนะคะ แวะมาปรึกษาเคสมาพูดมาคุยมาดูรถกันก่อนได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดเลยนะคะ ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะ มาไม่ถูกนะคะ หรือไม่สะดวกออกมานะคะ โทรมาปรึกษาได้นะคะ 0805624916 นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่จินนี่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะ ควรดูแลตัวเองนะคะ มีแมสนะคะปิดปากปิดจมูก ไปทุกที่เลยนะคะหมั่นล้างมือหมั่นล้างเจลนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองเนาะเพื่อป้องกันโควิดนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ค่ะมาเดี๋ยววันนี้พี่จินนี่พาดูรถAll New นะคะ Cab 4สวยๆกันไปตามพี่จินนี่มาจ้ะ มาค่ะ มาดูพระเอกสุดหล่อของเรากันนะคะ เป็น Isuzu All New Cab 4นะคะ เป็นรถปี 2012 นะคะ คันนี้แต่งหล่อเลยนะคะสำหรับท่านใดที่แบบชอบแต่งประมาณนี้นะคะ ไม่แต่งมาก เพราะว่าเราไม่ แต่งให้ดูหล่อๆนะคะ ส่วนเครื่องจะเป็นเครื่องเดิมบอดี้เดิมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเดินดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับ ท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ Isuzu ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันนะคะ ขอแนะนำเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ ที่โชว์รูมของเราออกรถง่ายนะจ๊ะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสารนะคะ สามารถ โอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ สิทธิพิเศษในการโอนจองออนไลน์นะคะ ช่วงนี้จะมีส่วนลดให้ 10,000 บาทเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จองออนไลน์เข้ามานะคะ คันนี้ก็จะมีจุดเด่นนะคะที่ตัวนี้จะเป็น Cab 4เป็นตัวหนังสือนะคะแบบโฟสีแดงนะคะ สวยๆแท้ๆเลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของทางร้านเรานะคะ ให้เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นแม็กเวลนะคะ เป็นแม็กเวล รับรองว่าสวยพร้อมใช้งานจริงนะคะ มาพร้อมกับกระบะสีชมพูนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ อยากได้รถไป วิ่งนะคะ วิ่งใช้งานนะคะ รับรองใครเป็นเจ้าของคันนี้สาวตึมจะสาวตึมนะคะ อาจจะเป็น คันขัดใจภรรยานิดนึงนะคะ รับรองว่า Cab 4 คันนี้นะคะ สาวตรึมแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันจ้ะ นี่ให้ดูอันนี้ แม็กใหม่ยางใหม่จริงนะคะ อันนี้ให้ดูเลยของจริงนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่จริงนะ คุ้มค่ะ คันนี้ได้ไปคุ้มนะ เป็นแม็กขอบ18นะจ๊ะ ก็เป็นระบบ กระจกเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ช่วงคอนโซลหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีที่เก็บของวางของนะ ได้สะดวกนะคะ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะพยายามจะซูมให้ชัดๆอยู่นะ <laughs> นี่ที่วางแก้วนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะ เราหุ้มเบาะหนังให้นะคะ คู่หน้าจะหุ้มเบาะหนังให้เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ แท้เลยนะคะของ All New นะคะของ All New D-Max เลยนะจ๊ะนี่ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นุ่มนั่งสบายด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันไหม คันนี้นะคะ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยให้นะจ๊ะ ระบบความปลอดภัยมีพร้อมนะจ๊ะสำหรับ All New คันนี้ก็สำหรับห้องเครื่องคันนี้ห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่นะคะ ห้องเครื่องยังสวยยังดูดีอยู่นะคะรถทุกคันของเรานะคะ ผ่านการตรวจเช็คจากช่างผู้ชำนาญการมามีประสบการณ์มายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะรถทุกคันเรามีรับประกันหลังการขายนะคะเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ หลังจาก 3 เดือนเรามีบริการฟรีค่าแรงค่าช่างดูแลกันไปอีกยาวๆเลยนะคะ 1 ปีเต็มนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 400,000 นะคะ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนลดพิเศษสิทธิพิเศษนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่โอนจองออนไลน์มานะคะ รับสิทธิพิเศษไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะ แนะนำเพื่อน แนะนำคนรู้จัก แนะนำญาติพี่น้องนะคะ มาซื้อรถกับเรานะคะ เรามีค่าแนะนำให้นะคะ สูงสุดถึง 5,000 บาทเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามหรือเข้ามาปรึกษาเคสได้นะคะ เราเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ ไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสาร เรามีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ให้นะคะ โชว์รูมของเรามาง่ายมาสะดวกนะคะ อยู่ถนนเส้นหลัก 340 นะคะ ตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะคะ พิกัดหลักกิโลเมตรที่ 35 มาง่ายมาสะดวกนะคะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ 0805624916 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามจินนี่ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการอัปเดตรถคันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า